รูปหล่อเจ้าแม่กวนอิมปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนื้อนวกะไหล่ทอง สร้างกันเพียงห้าร้อยองค์ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี นะครับ องค์นี้ถือว่าเพิ่งได้เช่ามานะครับ อยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะครับ พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ วัดประดู่ฉิมพีกทมนะครับ เป็น องค์ที่เป็นโค้ดต่อเต่าเต็มตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นองค์ที่มีความสวยงามมากๆนะครับ โดยรุ่นนี้จะมีต่อเต่าเต็มตัวกับครึ่งตัวนะครับ เต็มตัวคือนิยมแล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับ สวยงามนะครับ เป็นเนื้อนวะกระไหลทองนะครับ สวยงามมากครับ องค์นี้นะครับ อ่า โค้ดจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูครับ เผื่อท่านใดมีนะครับ นะครับ จะเป็นต่อเต่าครึ่ง อันนี้เป็นต่อเต่าเต็มตัวนะครับ อ่า ถ้ามีครึ่งตัวก็มีนะครับ แต่จะครึ่งตัวก็จะ ก็ตีเป็นว่า ไม่ค่อยนิยมแล้วกันนะครับ นิยมน้อยกว่า อันนี้ด้วยกัน นะครับ อ่า ถ้าใครมีเต็มตัวนี่สามารถบอก ปีติสามหนึ่งได้เลยนะครับ ส่งรูปไปดูได้เลยนะครับ องค์นี้ถือว่าอยู่ผิวเดิมเลยนะ มีคราบบ้างเล็กน้อยตาม ตามธรรมดานะครับ เพราะการเวลาหนึ่งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ น่ายิ้มเลยนะครับ มาเดี๋ยวดูใต้ฐานนะครับ ก็จะตะไบไม่หยาบมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ องค์นี้ถือว่าเดิมมาก สวยมากนะครับ สวัสดีครับ